มัวมัวไงไม่รู้ ทานฝรั่งด้วยกันนะคะอร่อยมากเลยค่ะ ลูกขาครับ อืม อืม นั่ง สวัสดีพี่ๆก่อน สวัสดีค่ะ คุณพี่ขาว วันนี้หนูอยู่กับคุณแม่สองคนนะคะ ใครน้อยนี่ปัญหาเยอะจังเลย กินน้ำเหรอคะ โอ้โอ้ความรัก มา ทุกต้อง ฉันเป็น ใช่ไหม แต่ดวงใจ หวั่นไหว ลวง มีแต่กลุ่ม หัว ใจ พะวง พะวง หรือเป็น อะไรวะ หรือเป็นโรคใจ เป็นใจไม่แน่แท้จริงใจ เฮ้ยเดี๋ยวแม่ตีเลยนี่ไม่รู้แล้วว่าคืออะไร อย่างนี้ไม่ได้นะ สกปรกไม่ได้นะเกลียดนะ ไปเลยนะ ห่างเลยนะ ห่างเลยนะห่างเลย อะไรได้ก็ได้อะไรไม่ได้คือไม่ได้นะไม่ใช่มันได้ทุกอย่าง เข้าใจไหมลูก อะไรได้ก็ได้อะไรไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไม่ใช่จะทุกอย่างได้หมด โอ้ยแปลก มันแยกมันแยก ทำตัวแปลกนะคะ ใครทำเสน่ห์ ชายเล่ห์ ฉันรันจวน เดี๋ยวเถอะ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 จ้องมองตาเขม็ง นางแมวกลัวแล้วย่อลงงอฟุบ เนื้อกระดุกกระดิกริบหรี่ตา แต่ว่าโซหรือกระเป๋าพร้อมข้าวปลามีให้กินทุกเวลาไม่ขาดแคลน ทำไมมัวมัว ทำไมมัวมัว